กลายเป็นประเด็นร้อนหลังจากนางพนิดาสิริยุทธโยธิน แม่ของแตงโมนิดานักแสดงสาวผู้ล่วงลับเปิดใจในรายการโหนกระแสในวันนี้โดยนางพนิดากล่าวตอนหนึ่งว่าไม่ไว้ใจเพื่อนสนิทแตงโมทุกคนรวมถึงแอนนาและฮิปโปแต่ปอและโรเบิร์ตแม่ยกโทษให้ 100% เพราะปอจะช่วยเหลือคุณแม่ทุกอย่างเช่นเรื่องเงินปลงศพซึ่งแม่จะเรียกค่าเยียวยา 30 ล้านบาทซึ่งการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวของแม่แตงโมทำให้ถูกสังคมวิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะในโลกออนไลน์บรรดาชาวเน็ตรวมถึงดารานักแสดงที่ได้ฟังคำสัมภาษณ์ของนางพนิดารวมถึงพี่ชายของแตงโมนายดายศเดชจบก็ได้แสดงความเห็นถึงเรื่องนี้ตามมามากมายโดยนายดายศได้โพสต์ภาพอีโมจิหัวใจแตกสลายและมีข้อความสั้นๆว่า ผิดหวังแอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมแต่กลับถูกแม่แตงโมไม่ให้ความเชื่อใจได้โพสต์ข้อความว่าขอให้ความเสียใจทุกอย่างจบลงแค่นี้พอแล้วเหนื่อยแล้วสมองไม่อยากรับอะไรแล้วเปิ้ลนาครสิริชัยซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ขับเจ็ตสกีออกตามหาแตงโมตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่าแม่ เป้ยปานวาดนักแสดงสาวโพสต์ข้อความผ่านสตอรี่อินสตาแกรมว่าความหมายคำว่าแม่คืออะไร ดาราสาวแพทณปภาโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมว่ามีแม่เมื่อพร้อม ขณะโมอามีนาเพื่อนสนิทของแตงโมอีกคนได้โพสต์ภาพกราบพ่อกับแม่และระบุข้อความว่าขอบคุณที่รักลูกโดยที่ไม่เคยหวังสิ่งใดรักลูกเป็นลูกและอยู่เคียงข้างลูกเสมอ นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดีโพสต์ข้อความว่าเฮ้อมนุษย์ แท็บรันยูนักแสดงหนุ่มโพสต์ข้อความว่าจบแยกย้ายหอนกันไปไม่ต้องตามสืบอะไรละสงสารแอนนาสงสารฮิปโปนอกจากนี้ยังมีความเห็นจากชาวเน็ตอีกเช่น เข้าใจแล้วว่าทำไมพี่แตงโมถึงรักคุณพ่อมากๆในวันที่ลูกสาวเจอมรสุมชีวิตอ้อมกอดของคุณพ่อคือดีที่สุดเลยคุณพ่ออยู่เคียงข้างพี่แตงโมตลอดเวลา ถ้าเปลี่ยนจากแม่เป็นพ่อเราว่ามันจะไม่จบแบบนี้พ่อเขาเลี้ยงลูกสาวมากับมือ อยู่กับโมมาทุกช่วงชีวิตเศร้าอ่ะ โหมึงเพื่อนรัก17 ปีแพ้เงิน30 ล้านกูจะร้องไห้แทนแอนนาเลย